วันนี้มันลงมันไม่ค่อยอัพเปล่าเห็นมี ผลไม้งานไม้ไม่เห็นลง เขาเอาไปแล้วอ่ะ
มีคนเขาใส่ตะกร้าไว้ให้กัน
คนซื้อมันเยอะนะ
คนเขาใส่ตะกร้าให้กัน
เอาวะ ใส่ตะกร้าอะไรวะ
ไอไอเด็กที่มันอยู่หน้าตู้อ่ะมันไปเอาไอ้นั่นมันไปเอาจากไอเด็กที่อยู่หน้าตู้เว้ย ไอตรงที่นกกระยางมันไปเอาทุกที่อะไอเด็กหน้าตู้มันเห็นเป็นใจมันเอาไว้ให้
รอ
เออมันใส่ตะกร้าไว้ให้เลย
ได้ด้วยเหรอ
ก็เมื่อกี้แล้วเขาเดินเดินไปมันยกขึ้นมาบอกเออ มันเหมือนสั่งกันอะให้เด็กหน้าตู้เอาไว้ให้ มันใส่ซ่อนไว้ตรงที่นกกระยางนกกระยางมันเดินมามันต้องไปเอาตรงนั้นอะ
อืม
ไอเด็กคนนั้นมันหยิบให้ มันไม่เอาออกมันไม่เอาของออก เอาของใส่ไว้ให้พวกกัน
อีกกดนะทำอย่างเงี้ยถ้า